ผมธนกรศรีสุขใสนะครับผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับก็พูดสั้นๆนะครับในเวลาที่จำกัด กองทุนเราเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นเพราะว่าเขามองเห็นปัญหาของสื่อ สื่อเป็นสื่อทั่วไปโดยเฉพาะสื่อที่เป็นสื่อสารมวลชนนะครับสมัยก่อนก็มีวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์นะครับ แล้วก็ สื่อออนไลน์เนี่ยเพิ่งมาเกิดทีหลัง หนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์เนี่ย ที่ผ่านมาก็ มีความพยายามมากับที่จะผลักดันให้เกิดสื่อที่ดีเอาแลกกันง่ายๆสื่อที่ดีวันนี้ก็เป็นสื่อที่ปลอดภัยสื่อที่สร้างสรรค์นะครับความหมายสองคำนี้มันจะต่างกันกับ ถ้าเรื่องปลอดภัยเนี่ยแปลว่ามันจะต้องไม่มีภาพของเรื่องเพศเรื่องภาษาเรื่องความรุนแรง นะครับ เรื่องเราที่เห็นเลือดสดๆนะครับการ เอ่อเกิดอุบัติเหตุแล้วภาพอุจาตาปะเนี้ยเราเอามาออกไม่ได้ นะครับส่วน สื่อสร้างสรรค์ก็เป็นเรื่องของแนวคิดที่เป็นความคิดที่เขาเรียกว่ามันเป็นความคิดที่น่าสนใจใช้จินตนาการนำไปสู่แรงบันดาลใจอะไรแบบนี้ครับคือสร้างสรรค์ก็คือว่าสร้างสิ่งที่ดีงามนะครับสร้างความเป็นศิลปะสร้างอรรถรสนะครับเป็นครีเอทีฟนะครับ creative thinking แบบนี้ สองเรื่องนี้ครับที่ผ่านมามันมีน้อย หรือมีก็มันไปรูปไม่เป็นรูปเป็นร่างไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ทีนี้รัฐก็ก็มองว่าสื่อสำหรับประชาชนทั่วไปนี่ มันควรจะมีสื่อที่ดีๆที่ส่งเสริมศิลปะส่งเสริม ศีลธรรมจริยธรรมส่งเสริมการเรียนรู้ชีวิตนะครับส่งเสริมทักษะการใช้ชีวิตอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ยังให้ให้ความสำคัญว่า สื่อสำหรับเด็กเยาวชนและครอบครัวนี่ มันควรจะมีข่าวที่ จะสามารถสร้างการรับรู้ที่เพียงพอได้ นะครับอันนี้แหละครับก็เป็นจุดตั้งต้นเป็นจุดเกิดของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ คือมาเติมเต็มสิ่งที่คาดให้ไปครับสิ่งที่คาดให้ก็คือเมื่อที่ผมพูดไปแล้วคือเรื่องดีๆสื่อดีๆ นะครับในขณะเดียวกันก็คือมาสร้างสมดุลของระบบสื่อต่างไล่ นะครับสมดุลของระบบสื่อคือในวันที่มันมีสื่อที่แย่ๆเต็มไปหมดด่ากันในสื่อนะครับกล่าวหากันหรือว่ามีเรื่องที่เป็นเรื่องเกี้ยวขี้แตกนะครับเป็นเฟกนิวเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนไม่มีความมูลความจริงอย่างนี้เป็นเป็นต้นรวมถึงการเอ่อเรียกว่าการใช้ภาษาในการสร้างความเกลียดชัง ทำพรื้อให้เรื่องที่มันแย่ๆพวกนี้กับลดลงกันเลยต้องมาสร้าง ตั้งแต่เรื่องของการทักษะการรู้การรู้เท่าทัน นะครับสร้างให้คนเนี่ย เข้าใจว่าไอ้สื่อไอ้สื่อแย่ๆพวกนี้มันมีปัญหาในการทำให้สังคมมีปัญหา ในทางกลับกันก็คือทำพรื้อให้สื่อที่มันดีสื่อที่มันสร้างสรรค์เนี่ยได้มีพื้นที่มากขึ้นได้มีโอกาสที่จะเผยแพร่มากขึ้นมีคนผลิตมากขึ้นมีโอกาสสำหรับคนที่ตั้งใจดีมีความคิดอ่านดีมีความฝันมีความตั้งใจ นะครับก็เลยเป็นที่มาของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ นะครับภารกิจก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับกฎหมายเขียนไว้ให้เปิดกว้าง เวลาพูดถึงคำว่าสื่อนี่ในกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ดีมากเพราะว่าเขียนไว้กำหนดไว้ ครอบคลุมทุกสื่อนะครับนิยามกว้างมากว่าจะเป็นงานเขียนงานวรรณกรรมนะครับเกมบอร์ดเกม ภาพยนตร์ละคร นะครับเพลงบอกนั่งลุงโนราอันนี้เป็นสื่อทางเพลงเลย นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่ทำให้เราได้ทำงานได้ง่ายขึ้น ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเราอยู่ในโลก ของ การสื่อสารเราอยู่ในโลกของเอ่อ เทคโนโลยีสมัยใหม่ วันนี้ทุกคนตื่นมานี่ครับก็ใช้เวลาอยู่กับ เครื่องมือสื่อสารเนี่ยผมว่าเกิน ในงานวิจัยปีที่แล้วเนี่ยเกินสิบเอ็ดชั่วโมงครับต่อคนต่อวัน ผมมานั่งนึกมันจริงครับ พอเราตื่นปั๊บเนี่ยเพราะว่ามือถือมันปลุกเราไม่ใช่นาฬิกาปลุกมันเป็นนาฬิกาในมือถือมันตื่นตื่นตื่นขึ้นมาเราก็เอื้อมมือไปกด ถ้าว่าไม่ขี้คลานก็คือยกขึ้นไปห้องน้ำเลย ถ้าขี้คลานก็คือไปกดมันอีกที่หนึ่งมันมีสนูดกับไม้กดคือเลื่อนปลุกไปห้านาทีสิบนาทีเป็น เสร็จแล้วเนี่ยผมคิดว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเข้าห้องน้ำนี่ถือโทรศัพท์มือถือไปกัน ถือไปเล่ว่าแต่คืนนี้ใครส่งอะไรมามั่ง มีข้าวคราวอะไรมั่งแล้วเราขังคางเรื่องอะไรแบบมั่งติดติดคางไปแต่ว่า นะครับอีออกจากบ้านนี้ถ้าอยู่ในกรุงเทพก็ต้องกด จี พี เอส ครับ ให้ Google Map มัน เหลือกเส้นทางให้ว่าไปเส้นทางนี้กี่นาทีไปอีกเส้นทางหนึ่งกี่นาทีนะครับรถติดไม่ติดปันพื้นอย่างนี้เป็นต้นครับ ก็ ไปถึงก็ต้องแลกคิวนะครับการนัดหมายเรื่องข้อมูลเรื่องงานอะไรต่างๆเราใช้ในสมาร์ทโฟนมา ยุคของการเกิดขึ้นของเทคโนโลยีสมัยใหม่สื่อใหม่นะครับ มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าทุกคนเป็นสื่อได้ นะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนในการที่จะเป็นสื่อขึ้นมาสักคนเนี่ยมันยากมากครับ มันมีกระบวนการมีวิธีการนะครับแต่เดี๋ยวนี้มีเครื่องมือสื่อสารร้องเพลงไปหนึ่งเพลงนะครับโพสต์ออกไปก็กลายเป็นสร้างสรรค์เป็นสื่อแล้ว นะครับถ้าเรื่องดีๆก็เป็นสื่อที่สร้างสรรค์เรื่องแย่ๆทำให้คนรอบกันกลายกลายเป็นสื่อแย่อย่างนี้ เป็นต้น เพราะฉะนั้นในยุคที่ทุกคนเป็นสื่อ อันตรายเหมือนกันครับ ด้านอันตรายก็คือว่าถ้าคนส่วนใหญ่ ผลิตข้อมูลในเชิงลบ นะครับข้อมูลที่เป็นโทษออกไป อันนี้ก็จะสร้างความเสียหายให้แก่สังคมให้แก่สังคมครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเอาเรื่องราวดีๆในชุมชนในเมืองในบ้านนะครับเป็นเรื่องราวที่สร้างสรรค์เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจ มันก็จะ เป็นโอกาสในการที่จะสื่อสารเรื่องดีๆออกไป เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันมีสองด้าน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าสมดุล ใน สภาพแวดล้อมของสื่อ ภาษาที่มันดูสวยๆนะครับแล้วว่าเป็นต่างๆก็คือว่าให้มันสมดุลในระบบนิเวศของสื่อ คำว่าสมดุลในระบบนิเวศของสื่อก็คือว่า ทำให้สื่อที่ดี นะครับสื่อที่สร้างสรรค์สื่อที่สร้างแรงบันดาลใจสื่อที่มันทำให้คน รู้สึกรักชีวิตรักเพื่อนมนุษย์รักสังคมนะครับรักประเทศชาติรักโลก มันมีมากขึ้นเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันก็ต้องการที่จะให้สื่อออกมาแล้วสะกิดเตือน ว่าก่อนนี้ด่าเพื่อนสักที นะครับให้คิดก่อนว่ามันได้อะไร เน้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราด่าไปเนี่ยคนด่ามันก็จิตใจหดหู่อยู่แล้ว นะครับคนถูกด่าก็ ยอมที่จะโกรธเราอยู่แล้ว แต่ก็แปลกนะครับคนใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการที่จะ สร้างความเกลียดชังขึ้นมาเยอะเหลือเกิน เนี่ยครับ กองทุนพัฒนาสื่อสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์พยายามทำตรงนี้ให้เกิดสมดุลให้เตือนสติให้ติติง นะครับให้ข้อคิดแล้วให้ทักษะในการที่เวลามีข้อมูลเข้ามาหาเราเนี่ย ทำหรือที่ที่รู้ท่านมันไอ้นี่ลอกไอ้นี่ต้มตุ๋นไอ้นี่แก๊งมิจฉาชีพแก๊งมิจฉาชีพเยอะเหลือเกินทุกวันนี้ครับ หญิงภาวะเศรษฐกิจพันนี้แล้วนะครับแก๊งมิจฉาชีพก็ยิงทำลงทุนทุกวิธีการที่จะสามารถให้ลอกลวงไปได้ นะครับ เราจึงคิดว่า ภารกิจนี้มันใหญ่หลวงจริงๆครับ ภารกิจของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่จะต้องการสร้างให้เกิดสมดุลในระบบนิเวศให้คนได้รู้ทันนะครับ ข้อมูลที่แย่ข่าวที่ไม่ดีข้อมูลที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง แล้วก็รับมือกับข้อมูลพวกนั้นได้ ในขณะเดียวกันก็ให้คนได้มีทักษะ นะครับในการที่จะผลิตสื่อสร้างสื่อสร้างเรื่องราวขึ้นมาเผยแพร่จากชุมชนออกไปสู่สังคมจากสังคมไทยไปสู่สังคมโลก ให้มันเกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อันนี้แหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนกับพี่น้องภาคีเครือข่ายทุกคนครับ เวทีการมีส่วนรวมของประชาชน ในภารกิจของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ นะครับกองทุนคาดหวังการมีส่วนรวม ในสามสี่ระดับ ระดับที่หนึ่งครับ คนที่มารวมกับเราทุกคน ต้องเป็นคนหู้นักไม่ใช่เป็นคนหู้เบา เป็นคนหู้นักคืออะไรครับ ไม่เชื่ออะไรง่ายๆไม่ฟังอะไรง่ายๆไม่ชอบอะไรง่ายๆบางทีข้าวบางข้าวส่งเข้ามาเรารู้สึกว่ามันทุกจริต ทุกรัดดวงกันภาษาบ้านเราเรียกว่าทุกรัดดวง เราแค่แช่เลย เราไม่ได้ตรวจสอบที่อะครับ ว่าอันนี้มันถูกหรือไม่ถูก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนนะครับที่อยู่กับเรา อยู่ในห้องนี้อยู่ในออนไลน์ฟังการไลฟ์ Facebook อยู่ เราต้องการคนที่หู้นัก คนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆคนที่ฟังอะไรแล้ว ให้คิดก่อน พิพิจารณาก่อน มันจริงไหม มันได้ประโยชน์อะไร ที่ไปกดไลค์กดแชร์กันจังงูนี่มันได้ประโยชน์อะไร ตัวเองมีความสุขจริงเหรอ บางทีต่อไปเฮโลสารภาพกับเขา เขาหวาเวอร์ว่ากับไวเวอร์ว่ากับเขากัน อันนี้ครับก็เรียกว่าเป็นการทำให้ทุกคนได้มีสติ นะครับให้ตั้งอยู่บนการที่จะเรียนรู้โดยปัญญาโดยเหตุผลข้อมูลที่เข้ามานี่มันจะเป็นข้อมูลที่แบบไหนมันทำให้เราไม่ได้ ภาษาอังกฤษต้องเรียกว่ามันเป็น active citizen เป็นทักษะของพลเมืองที่มีความตื่นรู้ นี่กองทุนต้องการมากกับเรื่องแบบนี้ ต้องการคนที่มีเหตุผลภาษาพระก็เรียกว่าทางชายลักกาลามาสูตร อย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆ อย่าไปเชื่อว่าบ่าวนี้เด็กคนมันเป็นผู้จัดการกองทุนนี่มันว่า เออ อย่าเชื่อเพราะว่า คนพูดมีความน่าเชื่อถือ อืม นี่พระพุทธเจ้าสอนเลย คนพูดเป็นครูของเรายังไม่เชื่อเลย ที่ไม่ให้เชื่อไม่ใช่ว่าไม่ให้เชื่ออะไรเลย แต่ว่าให้ใช้ปัญญาไตร่ตรองก่อน นี่จริงๆภาษาพระเขาก็มีอยู่แล้ว โยนิโสมนสิการใช้ปัญญาไตร่ตรองก่อน แล้วคอยไล่แล้วคอยแชร์แชร์ได้ไหมได้เรื่องดีๆคือแชร์ไม่ได้เราแชร์ไปตั้ง นะครับ เรื่องนั่งรุ่งโนราโนราเป็นมรดกโลกแล้วนี่ไปคุยกับโนราไปสัมผัสโนรา ไปรำโนราฮัดรำนะครับเราคนกรุงเทพนะครับเรารำโนราเป็นโอ้ร้อยจะได้แรงออก แชร์ไปเลยทำคลิปเลย ขนาดนี้ครับ อันนี้คือเบื้องต้นนี่คือต้องการให้มีทักษะเวลารับข้อมูลข่าวสารแล้วนะครับอย่างน้อยมีสติ วิเคราะห์ได้ นะครับแล้วก็มีพฤติกรรมที่เหมาะสมถูกต้องไม่ไปสร้างความวุ่นวายไม่ไปสร้างความปั่นป่วนโดยการเป็นนักเลงคีย์บอร์ด เรื่องที่สองครับเราก็ต้องการมากขึ้นไปแล้ว ว่าคนที่มีอุดมการณ์จุดยืนไกลๆกันเข้าใจเจตนารมณ์ปัญหาของกองทุน เข้าใจกับภารกิจที่เราต้องการทำ นะครับเราอยากให้รวมตัวกันเป็นเครือข่าย นะครับอาจจะมีกลุ่มไลน์หรืออาจจะมีช่องทางการสื่อสาร ที่สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ตลอดเวลา ต้องการตรวจสอบว่าข่าวนี้จริงไม่จริงอย่างน้อยก็ส่งเข้ามาในกลุ่มนะครับข่าวนี้เออตรวจสอบแล้วกลุ่มเราตรวจสอบแล้ว ในทางกลับกันเนี่ยมีกิจกรรมดีๆนะครับมีดนตรีวงออร์เคสตรา ของอาจารย์สุกรีคนบ้านเราเหมือนกัน นะครับจะมาเล่นที่ประทัดเออเรามาแชร์กันมัน อันนี้เขาเรียกว่าต้องการให้เกิดเครือข่าย นะครับ สู้ไม่ว่านั่นเลยนะครับกองทุนอย่างต้องการ แกนนำ นะครับเป็นโนด ภาษาสมัยใหม่ล่ะโนดก็คือเมื่อวัวมอกมันเรารู้จักวัวมอกไหม วัวมอกมันจะเป็นหัวอยู่แล้วก็มันจะมี ยานไปเยอะๆนั่นก็เรียกว่าโนดภาษาสมัยใหม่ นะครับภาษา นักการเมืองก็เหมือนหัวคะแนนนักการเมืองเลยนี่ นะครับให้มีแกนนำเครือข่ายเพื่อที่จะขับเคลื่อนภารกิจรวมกันขับเคลื่อนจะมีสองเรื่องอย่างที่บอกนะครับเรื่องของการไปรู้ข่าวทันและก็รับมือกับข้อมูลที่เป็นหลอกต่างไล่ กับเรื่องกิจกรรมดีๆที่จะต้องมาส่งเสริมกันมารวมมือกันมาช่วยกัน สุดท้ายนะครับระดับที่สูง ที่กองทุนต้องการแล้วสังคมไทยต้องการ เราต้องการคนที่ลุกขึ้น มาผลิตสื่อโดยตนเอง บางทีเราแล่นั่งเราแล่ละครเรารำคาญครับ ไอ้ไรนั่งละครลังข้าวนี่ มันมีแต่บอทตบจูบอิจฉาริษยาพระเอกหมูนางเอก กระซื้อบือไอ้ไรแบบเนี้ย เออวันหนึ่งเนี่ยเด็กบ้านเราก็ลุกขึ้นเป็นนักเขียนบทละคร นะครับ ไล่ประเทศก็ไปไกลแล้วนะครับในการสร้าง อุตสาหกรรมบันเทิงตั้งแต่การทำละครการทำภาพยนตร์ นะครับแล้วก็สอดแทรกเรื่องที่สำคัญสำคัญเข้าไปในเรื่องที่เสนอออกไป ในละครก็อาจจะสอดแทรกมโนราสอดแทรกข้าวยำเข้าไป นะครับให้มีนางเอกนะครับมาจากกรุงเทพผิวข้าวข้าวปากแดงแดงนะครับมาตะลงรักไอ้นุ่ม ลานสกาบันนี้กันตัวดำนะครับแรงทองแดง โอ้แต่เป็นความรักความรักไม่มีพรมแดน นะครับแล้วก็พาไปกันไปกินข้าวยำอ่ะ ร้อยครับ เป็นนั่งเป็นละครเนี่ยมันมีความละเอียดมีความละเมียดละไม ส่งไปออกทั่วโลกนะครับต่อไปเนี่ยข้าวยำมันอาจจะดังเหมือนกับ ข้าวเหนียวมะม่วง ไอ้นี้เขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ นะครับตอนนี้เป็นนโยบายรัฐบาลเลย นะครับที่จะให้สังคมไทยประเทศไทยเนี่ยเราช่วยกันสร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งเมืองนครเราครับ เป็นเมืองของนักศิลปะนักคิดนักสร้างสรรค์ต่างเป็นเมืองกวีเมืองนักคิดเมืองนักเขียน สามารถที่จะสร้างงานที่มันสามารถไปสร้างผลกระเทือนสร้างผลกระทบต่อสังคมและอาจจะสร้างนั่งให้มาดังได้ ผมให้ความหวังเสมอเลยครับสำหรับสำหรับคนที่มีความคิดฝัน มีจินตนาการ ต่อการเห็นสิ่งดีๆ นะครับผมเรียกคนกลุ่มนี้ว่าเป็นช้างเผือก ผมเชื่อครับว่าช้างเผือกในประเทศไทยมีมากในภาคใต้เรามีกะลุยแม็กมีจังหูนี่ครับช้างเผือก ช้างเผือกเนี่ยครับเราต้องการเปิดพื้นที่ให้ช้างเผือกนี่ครับ ได้ มีที่เดินมีที่เดินได้โชว์ผลงาน ก็เหมือนกับการเราให้โอกาสคนมาก้อทุนนะครับเขามีแต่ความคิดดีๆแต่เขาไม่มีทุนได้มีโอกาสก้อทุน แล้วก็ให้เขาได้ทำงานที่เขาต้องการ หลายคนบอกว่าประเทศไทยยังไม่ค่อยมีงานที่มันชิน ใหญ่ๆที่มันจะออกมาปังได้ ธรรมดาเลยครับเป็นเรื่องที่ถูกต้อง พี่น้องทราบไหมครับว่า วันนี้เนี่ยคังคูไบของอินเดียดังมาก นะครับก่อนหน้านั้นก็มีไล่เรื่องที่ดัง เรื่องนึงก็ที่ผมแล่แล้วก็ชอบไอ้เรื่องที่ มวยปล้ำยิ่งกันครับที่พอเขาเป็นมวยหนักมวยปล้ำแล้วไปไม่ถึงดวงดาวไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้แชมป์โลกแล้วก็มาปั้นลูกสองคน เด็กยิ่ง เชื่อไหมครับว่านั่งเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยสร้างรายได้ให้กับอินเดีย เมื่อว่าหลาน อินเดียเนี่ยว่างอีมานั่งไล่เรื่องดังเราเป็นที่รู้จักเนี่ยเบื้องหลังเนี่ยเขาทำลงทุนไปมากพอๆกับเกาหลีใต้ อินเดียผลิตนั่งเนี่ยสู้ตลาดเนี่ยเชื่อไหมกับว่าปีหนึ่งพันว่าเรื่อง ถึงบ้านเราเนี่ยเราเพิ่งเริ่มเราไม่โทษใครเราไม่โทษกันเอง วันนี้เราเพิ่งเริ่มนะครับเราอาจจะมีในร้อยหนึ่งเรามีบุพเพสันนิวาสนะครับหรือว่าเรามีอีกไล่ไล่เรื่องที่น่าจะเป็นที่สนใจ แต่ว่าถ้าเราเริ่มต้นคิดตั้งแต่วันนี้ เราไล่คนช่วยกันไม่ต้องไปผลักดันหรือว่าไปขาดว่างกับภาครัฐอย่างเดียวไอ้ได้ทำได้เราทำเราช่วยกัน นะครับติดขัดตรงไหนเรามาคุยกัน อันนี้ครับเป็นภารกิจว่าใส่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ถึงต้องเดินสายมาพบกับพี่น้องภาคีเครือข่าย มีความหมายมากครับ มีความหมายพวกเรามีความตั้งใจและมีความจริงใจที่จะรวมกันสร้างสรรค์งานรวมกันทำงาน นะครับก็ฝากไปด้วยครับฝาก กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ใช้กองทุนนี้ให้เป็นประโยชน์ใช้ให้เป็นโอกาสและรวมกันสร้างสรรค์งานคนไทยมีดีครับเราสามารถที่จะสร้างซอฟต์พาวเวอร์ได้ไม่แพ้ประเทศอื่นแน่นอนครับสุดท้ายนะครับ แต่ผมเองก็เหมือนนะทุกท่าน นี้ผมไปหัดร้องเพลงวันนี้ อยากเป็นนักร้องตอนแก่ นี่ลองฝากไว้นะ วันนี้ก็ เป็นห่วงบ้านเป็นห่วงเมืองเป็นห่วงเมืองนคร เมือง ควรจะเราคงจะได้เป็นเมืองมรดกโลกเร็วๆนี้ ฝากนครไว้ด้วย ให้น้องช่วยแลมั่ง แล้วนานนานมาครั้ง นี่นานนานมาหา นี่นานนานมาหา ไอตัวผมอยู่ห่างไกล ไม่คอยได้มา ห่วงนั่งลุงโนรา แล้วคอยมาพบกันสวัสดีครับ